ตอนที่ 78 แม้ว่าจะมีคนถูกฆ่าตายก็ตาม ข้าก็จะช่วยเจ้าเอง ในขณะนั้นเสิ่นเหยารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหึ่งๆอยู่ในหัว ริมฝีปากของเธอเผยอออกเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ ความไม่พอใจของเธอนั้นแทบจะบรรยายออกมาไม่ได้เลย เธอทำอะไรผิด เธอเป็นเหยื่ออย่างชัดเจน ถ้าเป่ยเฉาไม่ช่วยเธอไว้ เธอคงตายในสระบัวนั้นไปแล้ว หรือว่าความบริสุทธิ์ของเธอสำคัญกว่าชีวิตของเธอ ในชาติก่อน หลังจากได้ยินคำพูดของเซี่ยจิงชู เซินเหยาก็ตกอยู่ในความเงียบงันด้วยความเศร้าโศก ระหว่างทางกลับจากจวนเจิ้งกัวกง ไปยังจวนแม่ทัพ น้ำตาของเธอก็ไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆ จนเปื้อนไปทั่วใบหน้า และเธอก็เช็ดมันออก เซี่ยจิงชูไม่ได้ปลอบโยนเธอเลย ไม่แม้แต่จะเอ่ยคำสักคำ เมื่อเซินเหยาอดไม่ได้ที่จะสะอื้นออกมาเบาๆ เขาขมวดคิ้ว มองออกไปข้างนอก และสบถด้วยความไม่พอใจอย่างที่สุด ขณะที่เซินเหยาดูจดหมายที่เซินซื่อส่งมาให้ คิ้วของเธอก็ขมวดเข้าหากัน เธอรู้สึกเสียใจกับตัวเองในอดีต และความรังเกียจที่มีต่อเซี่ยจิงชู ก็ทวีความรุนแรงขึ้น พระชายา ท่านไม่อยากไปหรือเจ้าคะ เจ้ามามาสังเกตสีหน้าของเซินเหยา เปล่าเลย เซินเหยาอมยิ้มแล้วตอบอีกว่า เราไปกันเถอะ ต่อมาเธอพอจะเดาได้ว่า ใครเป็นคนผลักเธอลงน้ำในชาติก่อน และเธอก็สงสัยว่าคนคนนั้นจะผลักเธอลงอีกไหมในชาตินี้ หากเธอถูกผลักออกไปอีกครั้ง เซินเหยาคิดว่าจำเป็นต้องสะสางเรื่องราวที่ค้างคาจากทั้งอดีตและปัจจุบันของพวกเขาทั้งสองคน หลังจากอ่านจดหมายจบ เซินเหยาจึงวางจดหมายลง พลิกหน้าใหม่ หยิบพู่กันขึ้นมา แล้วเริ่มเขียน ขณะที่กำลังเขียนอยู่นั้น ชิวซานก็เดินเข้ามาจากข้างนอก โดยยังคงถือบัตรเชิญอยู่ในมือ และกล่าวกับเซินเหยาว่า พระชายา บัตรเชิญนี้ส่งมาจากจวนเจิ้งกัวกง เซินเหยาไม่แปลกใจ และรับมันมาพลางเหลือบมองสองครั้ง บัตรเชิญนี้คือสิ่งที่เซินซื่อกล่าวไว้ในจดหมาย เซินเหยารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยกับเรื่องนี้ ตามหลักเหตุผลแล้ว หากจวนเจิ้งกัวกงจะส่งคำเชิญไปอย่างกว้างขวาง ก็ควรจะส่งไปทีละแห่งตามลำดับฐานะของแขก กล่าวคือ ควรส่งมาที่จวนจิ้งอ๋องก่อน แล้วค่อยส่งไปยังตระกูลอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เป็นที่ชัดเจนว่าคำเชิญถึงจวนตระกูลเซินก่อนที่คำเชิญอีกใบจะมาถึงจวนจิ้งอ๋อง อาจเป็นเพราะเจิ้งกัวกงฮูหยินไม่พอใจเรื่องของป้าสะใภ้โจหรือเปล่า เซินเหยาเองก็ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดเช่นกัน
หลังจากดูบัตรเชิญแล้ว เธอก็บอกกับชิวซานว่า เจ้าออกไปก่อน เดี๋ยวข้าจะเรียกหาเมื่อเขียนเสร็จแล้ว ได้ขอรับ หลังจากชิวซานออกไปแล้ว เซินเหยาจึงลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้องด้านใน เธอต้องการปรึกษาเรื่องงานนี้กับเซี่ยหยวน คำกล่าวของเจิ้งกัวกงหมายความว่า พวกเขาหวังว่าทั้งคู่จะไปด้วยกัน แต่ว่าเซี่ยหยวนจะไปหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง เมื่อเสิ่นเหยามาถึงข้างเตียง เธอก็หยุดชะงักทันที เธอจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่เธอเข้าใกล้เซี่ยหยวนอย่างบุ่มบาม เขานึกว่าเป็นการลอบโจมตี และด้วยสัญชาตญาณเขาเกือบจะหักคอเธอ คราวนี้เสิ่นเหยาดูระมัดระวังตัวมากขึ้น เธอจึงยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย แล้วเรียกเขาว่า ท่านอ๋องเจ้าคะ ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงทุ้มต่ำของเซี่ยหยวนก็ดังออกมาจากหลังม่านเตียงว่า เข้ามาได้เลย เซินเหยาตอบรับ แล้วเดินเข้าไปข้างใน เธอเปิดม่านเตียง แล้วนั่งลงที่ขอบเตียง เซี่ยหยวนพยุงตัวเองขึ้นบนเตียง และพูดอย่างใจเย็นว่า ครั้งที่แล้วข้าเกือบทำร้ายเจ้า แต่ข้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว ข้าแยกแยะความแตกต่างระหว่างเจ้ากับมือสังหารได้ เซินเหยาพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ เซี่ยหยวนถามว่า ในจดหมายเซินซื่อเขียนว่าอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับหลานชายของเธอหรือ เซินเหยาส่ายหัว มันไม่เกี่ยวกับเชิญชิงหวยเลยเจ้าค่ะ เธอเหลือบมองเซี่ยหยวนด้วยสีหน้าแปลกๆเล็กน้อย ท่านอ๋อง ดูเหมือนท่านจะให้ความสนใจเชิญชิงหวยเป็นพิเศษ ท่านเอ่ยถึงเขาทุกครั้งเลยนะเจ้าคะ เซี่ยหยวนหยุดชั่วครู่ เซินเหยาคิดออกเองได้อย่างรวดเร็ว เชิญชิงหวยเป็นบุตรชายของเซียนจู่ ซึ่งเป็นหลานชายของท่านอ๋อง ท่านอ๋ององค์นั้นน่าจะเป็นพี่ชายของท่านอ๋องของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงมีความสัมพันธ์กัน และค่อนข้างสนิทสนมกันใช่ไหม จะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ เซินเหยาไม่ได้ใส่ใจเรื่องเหล่านั้นมากนัก และรีบเข้าเรื่องทันที เจิ้งกัวกงได้เชิญแขกผู้มีเกียรติในเมืองหลวง ให้ไปชมดอกบัวที่จวน และได้ส่งคำเชิญให้พวกเราไปด้วย เซี่ยหยวนขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วถามเธอว่า วันนี้เจ้าได้รับจดหมายของเซินซื่อก่อน แล้วค่อยได้รับคำเชิญจากเจิ้งกัวกงใช่ไหม ใช่แล้วเจ้าค่ะ เซินเหยาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ท่านอ๋อง ท่านอ๋องไม่ทรงรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกบ้างหรือเจ้าคะ เซี่ยหยวนตอบตรงๆ มันแปลกมาก ทั้งเจิ้งกัวกง และฮูหยินของเขาคงไม่กล้าแสดงความไม่เคารพต่อข้า แต่เราก็ไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่ว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้ เซินเหยาเริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อย จึงเอ่ยถาม เราควรไปกันดีไหมเจ้าคะ สายตาของเซี่ยหยวนจับจ้องไปที่ใบหน้าของเซินเหยาแล้วเอ่ยว่า เจ้าชอบชมดอกบัวหรือไม่ล่ะ เซินเหยาตกใจเล็กน้อย และหลังจากนั้นครู่หนึ่ง เธอก็พูดว่า ข้าไม่ค่อยชอบดอกบัวเท่าไหร่ แต่ฝักบัวอร่อยมาก และรากบัวก็มีหลายวิธีในการปรุง ที่สำคัญที่สุดคือเซินซื่อดูเหมือนจะอยากไปจริงๆ เซี่ยหยวนหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ย นั้นเราก็ไปกันเถอะ แต่เซินเหยาลังเล
เซี่ยหยวนจึงบอกว่า แล้วถ้าใครไม่เคารพเจ้าหรือพยายามรังแกเจ้า เจ้าก็สามารถลงโทษพวกเขาได้โดยตรง เซินเหยาขยิบตาให้เซี่ยหยวนใช้อำนาจในนามของฮ่องเต้และข้า ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากฮองเฮาไม่ได้เสด็จไป เจ้าจึงเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติสูงสุดในบรรดาสตรีทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องรักษาหน้าต่อหน้าพวกเขา เสิ่นเหยาถามขึ้นมาอย่างกระทันหันว่า ถึงจะเป็นองค์รัชทายาทข้าจะลงโทษเขาได้ใช่ไหมเจ้าคะ เซี่ยหยวนจ้องมองเธอครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอยากทำเจ้าก็ทำได้อย่างแน่นอน เสิ่นเหยาพูดด้วยความเขินอายว่า ข้ากังวลว่าข้าอาจจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่นั่นได้ น้ำเสียงของเซี่ยหยวนฟังดูเนิบๆ แต่สีหน้าของเขากลับจริงจัง ถ้าพวกเขาก่อเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นมา ก็ส่งคนมาหาข้าได้เลย แล้วข้าจะจัดการให้เอง ต่อให้ฆ่าใครตาย ข้าเซี่ยหยวนก็จะจัดการให้เจ้าอย่างแน่นอน เสิ่นเหยาแทบจะก้มกราบเซี่ยหยวนในทันที นี่คือชายชาตรีตัวจริง เหนือกว่าชายชาตรีคนอื่นๆ เสิ่นเหยาเริ่มอิจฉาคนรักของเซี่ยหยวนมากขึ้นเรื่อยๆ ใครกันนะที่โชคดีขนาดนี้ ต่อมาในเย็นวันนั้น เรือนว่านเซียงก็ได้ทราบข่าวว่า จวนเจิ้งกั๋วกงได้เชิญชวนผู้คนมาชมดอกบัว และคำเชิญนั้นได้ถูกส่งมายังจวนจิ้งอ๋องตั้งแต่เช้าแล้ว ป้าสะใภ้โจเหลือบมองไปรอบๆ และนึกไอเดียออก เธอยิ้มกว้างแล้วเดินไปหาเสี่ยเจียวเย่วที่กำลังปักผ้าอยู่ แล้วถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจียวเย่ววันนี้เจ้าจะไปถวายความเคารพพระชายาหรือเปล่า เสี่ยเจียวเย่วไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามอง ท่านแม่เจ้าคะ พูดมาเถอะเจ้าค่ะ พี่สะใภ้บอกว่าหนูไม่จำเป็นต้องไปถวายความเคารพทุกวันก็ได้เจ้าค่ะ ป้าสะใภ้โจพึมพำกับตัวเองอย่างขมขื่นว่า พี่สะใภ้เหรอ พวกเขาอาจจะไม่ยอมรับเจ้าเป็นญาติด้วยซ้ำ ป้าสะใภ้โจยิ้มแล้วพูดว่า ข้าได้ยินมาว่าเธอจะไปจวนเจิ้งกั๋วกง ข้าเลยมาถามเจ้าว่าวันนั้น เจ้าจะใส่ชุดอะไร ถ้าเจ้าไม่มีชุดใหม่ ข้าจะเอาเงินไปซื้อให้เจ้าเอง เสี่ยเจียวเย่วยังคงปักผ้าต่อไปโดยไม่หยุด ท่านแม่เจ้าคะ วันนั้นหนูไปไม่ได้เจ้าค่ะ ป้าสะใภ้โจไม่เชื่อแล้วเอ่ยอย่างรีบร้อน มันจะเป็นไปได้อย่างไร เสี่ยเจียวเย่วตอบอย่างใจเย็น ท่านแม่เจ้าคะ ท่านแม่ลืมไปแล้วหรือเจ้าคะ วันนั้นท่านแม่พูดจาแรงมาก จนทำให้เจิ้งกั๋วกงฮูหยินขุ่นเคืองใจ ฮูหยินไม่อยากพบข้าอีกแล้ว แล้วข้าจะไปขอพบเจิ้งกั๋วกงฮูหยินทำไมล่ะเจ้าคะ ป้าสะใภ้โจเริ่มกังวล เรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นมันก็ผ่านไปแล้วจ้ะ นางจะแค้นข้าไปตลอดไม่ได้หรอก อีกอย่างเจ้ากำลังจะแต่งงานกับลูกชายของนาง นางอาจจะโกรธ แต่นางจะทิ้งลูกชายสุดที่รักของนางไปได้อย่างไร เสี่ยเจียวเย่วกล่าวอย่างใจเย็นต่ออีกว่า ท่านแม่เองก็ดุด่าคุณชายเป๋ไปเยอะเหมือนกัน เพราะท่านแม่เกลียดบ้านของเขาเพราะเรื่องอีกา คุณชายเป๋อาจจะเบื่อข้าไปแล้ว และอาจจะไม่อยากแต่งงานกับข้าอีกแล้ว ป้าสะใภ้โจตกตะลึง จากนั้นก็ตื่นตระหนก แล้วรีบพูดว่า แล้วทำไมเจ้ายังปักดอกไม้ห่วยๆพวกนี้อยู่ อีกรีบไปขอร้องพระชายาให้พาเจ้าไปที่จวนเจิ้งกวงกงด้วยเถอะ โจซื่อสั่งสอนลูกสาวอย่างจริงจังว่า เมื่อเจ้าเจอกับคุณชายเป๋แล้ว ให้พูดแต่เรื่องดีๆ และอ้อนวอนขอคุณชายเป๋เข้าไว้ ถ้าไม่ได้ผลก็ทำให้เขาเมา พอได้ขึ้นเตียงด้วยกันและมีความสัมพันธ์ทางกายแล้ว เขาคงยากที่จะไม่แต่งงานกับเจ้า ถ้าใครถามเจ้าทีหลัง ก็บอกไปว่าพระชายาเป็นคนสอนเจ้า